แรมจันทร์ธนูสังหาร ประพันธ์โดย รอรัติการ บรรยากาศหน้าหนาว พระอาทิตย์มักลับเหลี่ยมเขาไปอย่างรวดเร็ว ทั้งหมู่บ้านต่างก็เข้านอนกันตั้งแต่หัวค่ำ บางบ้านที่ยังไม่นอนกันก็จะก่อไฟผิง อย่างเช่นบ้านของแรมจันทร์ หญิงสาววัยยี่สิบหกปี เธอมีหน้าตางดงาม สวดทรงองค์เอวดูสมหญิง ถึงแม้อายุจะอยู่ในวัยที่ควรจะสร้างครอบครัวแล้ว แต่ก็ยังไม่มีวี่แววว่าเธอจะถูกตาต้องใจใคร ในขณะที่นั่งผิงไฟอยู่ข้างๆปู่ ที่กำลังนั่งสานบุ้งกีอยู่บนเรือนชาน บ้านไม้ยกใต้ถุนสูง ในมือถือไม้เขี่ยหัวมันออกมาจากกองไฟ ที่ถูกทำขึ้นในกระบะไม้ขนาดใหญ่ กรุด้วยดินเหนียว ทั้งที่พื้นและรอบๆ หัวมันที่กำลังร้อนๆ ส่งกลิ่นหอมกรุ่น น้ำต้มแก่นฟางของปู่ก็ส่งเสียงเดือดปุดๆ อยู่ในกาสีดำ เพราะเขม่าจากควันไฟ ปู่จ๋า ข้าจะรินน้ำสมุนไพรให้นะ ว่าพลางรินน้ำสีเหลืองเข้มลงในจอกไม้ไผ่ให้กับปู่
นางหนูเอ้ย พักนี้อากาศมันช่างหนาวนัก หนาวกว่าทุกๆปีด้วย หลานอย่าเพิ่งเข้าป่าหาสมุนไพรเลยนะ
โธ่ปู่ อยู่ป่าก็หนาว อยู่บ้านก็หนาว หนาวก็ผิงไฟสิ
เฮ้ย เจ้าน่ะมันดื้อนัก หนาวป่ากับหนาวบ้าน มันไม่เหมือนกัน
ขณะที่สองปู่หลานนั่งคุยกันอยู่นั้น เสียงเครื่องยนต์ก็ดังใกล้เข้ามา พร้อมกับแสงไฟจากไฟหน้ารถยนต์สาดส่องและเข้ามาจอดที่ใต้ต้นมะม่วงป่าใกล้ๆกับบันไดบ้าน
อ้าว นั่นมันมืดค่ำแล้ว รถใครกันละนั่น ครูพาน นอนกันหรือยังล่ะ ข้าผู้ใหญ่ถิ่นเองนะ อ้าว ผู้ใหญ่เองหรอกหรือ ขึ้นมาขึ้นมา มีธุระอะไรก็ขึ้นมาบนบ้านก่อนสิ
เสียงเปิดประตูรถและเสียงคุยกันของชายหญิงดังขึ้น ก่อนที่จะนำโดยผู้ใหญ่ทิน ตามมาด้วยหญิงวัยห้าสิบปลายๆและชายหนุ่มหน้าตาหล่อคมอีกสองคน
เชิญ เชิญนั่งกันก่อน นางหนูเอ้ย ไปหาน้ำมาต้อนรับคุณคุณเขาหน่อยไป
ประโยคหลังหันไปบอกกับหลานสาว แรมจันยกมือไหว้ผู้ใหญ่และแขกทั้งสามที่มาจากในเมือง หลังจากที่แขกดื่มน้ำดื่มท่ากันแล้ว พรานสอนครูพรานของคนทั้งหมู่บ้าน ก็วางมือลงจากการสาน และพร้อมที่จะฟังธุระต่างๆอย่างตั้งใจ
ที่มาวันนี้ก็มีเรื่องจะรบกวนนางหนูแรมมาหน่อยนะครู นี่คุณนายเพ็ญศรีท่านมีคุณูปการต่อคนในอำเภอของเรามาก ท่านบริจาคที่จะสร้างโรงพยาบาลทำให้พวกเราทั้งอำเภอได้เข้าถึงการรักษากันยังไงล่ะ สวัสดีค่ะครู สวัสดีครับคุณนาย
ผู้เฒ่าชราสายตาฝ้าฟางขาวขุ่นรับไหว้ ก่อนที่ผู้ใหญ่ถิ่นจะแนะนำกันต่อ
แล้วนี่ก็คุณหมอภาคภูมิ ลูกชายคนที่สอง และอีกคนก็คือคุณโอภาส ลูกชายคนเล็ก ที่มาวันนี้ก็มีเรื่องจะมารบกวนหน่อย ไหว้วานให้แม่หนูแรม ช่วยนำทางคุณทั้งสอง ให้ไปตามหาคุณเพ็ญสิริ ลูกสาวคนโตของท่านที่หายตัวไป พร้อมกับลูกเขยของท่าน ทั้งสองชอบการท่องเที่ยวป่า หากพอมีเวลา ก็จะเข้าป่ากันห้าวันเจ็ดวัน โดยที่มีพรานนำทางไปด้วย แต่ครั้งนี้ทั้งหมดหายตัวไปสิบกว่าวันแล้ว รู้สึกผิดปกติไป จึงอยากให้หนูแรมช่วยนำทางเข้าป่าครั้งนี้ด้วยเถอะนะ อ้าวนางหนูเองว่ายังไงล่ะ ปู่ก็ตามใจเองนั่นแหละ
เป็นเรื่องของความเป็นความตาย ข้ายินดีจะปู่ หญิงสาวตอบไปอย่างไม่ลังเล
ถ้าอย่างนั้นเองไปตามไอ้กล้ามาหาปู่ ปู่จะให้มันไปกับเองด้วยอีกคนนึง
แต่ว่าเข้าป่าน่ะสี่คนไม่ดีนะจ๊ะปู่ สี่คนหามสามคนแห่
อีกคนก็ผู้ใหญ่ถิ่นยังไงล่ะ โธ่ข้าเป็นผู้ใหญ่บ้านก็ต้องเฝ้าดูแลทุกสุขของลูกบ้านสิ จะทิ้งบ้านทิ้งเรือนไปหลายวันก็ไม่ดีนะพ่อครู ถ้าอย่างนั้นก็ไปเรียกไอ้ทำไปด้วยอีกคนก็แล้วกัน
ทั้งสองที่ว่ามาก็เป็นลูกศิษย์ของแกนั่นเอง ได้จ้ะปู่ ข้าจะไปตามสองคนนั้นมาให้ ไม่นานนักชายวัยกลางคนสองคนก็เดินเข้ามายกมือไหว้พ่อเฒ่าสอนและคนเมืองทั้งสาม
ข้ารู้เรื่องแล้วล่ะครู ตกลงพรุ่งนี้ข้าสองคนจะไปด้วย ว่าแต่พวกนายพร้อมจะออกเดินทางกันเมื่อไหร่ล่ะ พวกผมเตรียมข้าวและก็เครื่องกระสุนเท่าที่จำเป็นมาแล้วล่ะครับ ถ้าพรานพร้อม พวกเราก็ออกเดินทางกันได้เลยนะครับ เองล่ะแรม พร้อมเมื่อไหร่
ก็พรุ่งนี้เก้าโมงก็ออกเดินทางกันได้เลยมั้ง เพราะข้ากับพ่อน่ะต้องเตรียมของไหว้กันก่อน ข้าวของก็ไม่ต้องอะไรมาก ขอเครื่องกระสุนเยอะหน่อยเท่านั้นแหละ แรมจันว่า
ถ้าเป็นอย่างนั้นพวกข้าขอไปเตรียมข้าวของก่อนก็แล้วกันนะ แล้วก็พักผ่อนด้วย
แล้วก็อย่าลืมบอกลูกเมียเองให้เข้าใจด้วยล่ะ
อ๋อเดี๋ยวก่อนครับ อย่าเพิ่งไป
หมอภาคภูมิเอ่ยท้วง การเดินทางในครั้งนี้จะคิดค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ล่ะครับ เพราะอย่างน้อยพรานทั้งสองคนก็ควรจะต้องเอาเงินไปไว้ให้ลูกกับเมีย เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในระหว่างที่ไม่ได้อยู่ด้วย พวกเราก็ต้องแล้วแต่เจ้านายเลยล่ะครับ ข้าก็ไม่รู้ ก็แล้วแต่คุณคุณเขาจะให้นั่นแหละ การไปช่วยชีวิตคนน่ะ มันสำคัญกว่าสิ่งอื่นใด ถ้าอย่างนั้นผมให้สองคนคนละสามหมื่นบาทก่อนก็แล้วกันนะครับ ถ้ากลับออกมาแล้วผมจะมอบให้อีก หมอภาคกล่าว พร้อมกับส่งเงินให้ทั้งคู่ ทั้งสองรับไปแล้ว ก่อนจะลงจากบ้านไป จึงได้เอ่ยกับคุณหมอ ผมกับเจ้าทำรับเท่านี้แหละนาย เท่านี้ก็มากแล้วล่ะครับ หมอภาคยิ้ม พร้อมกับผงกศีรษะให้เบาๆ ผมให้แรมไว้ห้าหมื่นบาทก่อนนะครับ กลับมาแล้วผมจะจ่ายให้อีก โอ้โหนาย ทำไมให้เยอะถึงขนาดนั้นล่ะ ไม่ต้องหรอก ฉันกับพ่อน่ะไม่ได้ใช้อะไรเยอะแยะ อยู่กันสองคน หาอยู่หากินกับป่า ก็พอมีพอกินอยู่แล้ว เอาไว้เถอะ พ่อเฒ่าก็อายุมากแล้ว เพื่อไม่สบายเจ็บป่วย ก็ต้องใช้เงินด้วยกันทั้งนั้น คุณเพ็ญศรีว่า ขอบคุณค่ะคุณนาย เธอยกมือไหว้ พร้อมกับรับเงินมา แล้วก็ส่งให้บิดา ก่อนที่จะขอตัวไปทำธุระของตน
เอาละนางหนู ถ้าอย่างนั้นข้าจะพาเจ้านายกลับไปนอนที่บ้านกันก่อน แล้วพรุ่งนี้จะพามาส่งตอนแปดโมง
ได้ลุงผู้ใหญ่ ถ้าอย่างนั้นข้ากับพ่อไม่ส่งแล้วนะ วันรุ่งขึ้น แรมจันทร์ต้องตื่นแต่เช้า จัดการกับไก่สองตัว แล้วนึ่งข้าวเหนียวเตรียมน้ำพริกต่างๆ ในการเดินทาง พ่อเฒ่าสอนลงมาทำพิธีเปิดป่า ให้ทุกคน หลังจากนั้นกินข้าวกินปลากันเสร็จเรียบร้อย แล้วจึงออกเดินทาง ถึงแม้ว่าจะเก้าโมงไปแล้วก็ตาม แต่แสงแดดก็ยังไม่ปรากฏให้เห็น เนื่องจากหมอกหนาของหน้าหนาว ชาวคณะทั้งสามที่จะนำทางในชุดหนัง พี วี ซี ทรงกระสอบ ส่วนคุณหมอกับน้องชายนั้นก็สวมชุดกันน้ำชุดกันหิมะ คุณหมอกับน้องชายเดินตามหลังแรมจันทร์ ส่วนธรรมกับกล้า ถือปืนคุ้มท้ายขบวน การเดินทางจึงไม่ได้เร็วเท่าไรนัก เพราะทัศนวิสัยในการมองเห็น และอากาศที่หนาวเย็นเป็นองค์ประกอบ เสียงจักจั่นลองในยังคงร้องระงม เสียงจิ้งหรีดเรไร ออกมากินน้ำค้างกรีดปีกร้อง บางครั้งก็มีหนูหรือกระรอก วิ่งตัดหน้าไป เดินกันจนถึง สิบเอ็ดโมง แสงแดดอ่อนส่องลอดลงมา ทัศนวิสัยมองเห็นได้ดีขึ้น เมื่อเดินไปจนถึงเที่ยง ก็เจอกับห้างเก่าหลังหนึ่ง นั่นไงห้าง แต่ก็ไม่รู้ว่าจะใช่ของชาวคณะพี่สาวของนายหมอหรือเปล่านะนะ เดี๋ยวเราจะต้องหาหลักฐานต่างๆที่ทิ้งเอาไว้ นากล้ากับนาธรรม หาบริเวณรอบๆส่วนข้าน่ะ จะปีนขึ้นไปบนห้าง ข้างบนนั้นก็พบห่อหมากฝรั่งกับก้นบุหรี่และซองบุหรี่ที่หมดแล้วถูกขยำทิ้งเอาไว้ เธอเก็บของเหล่านั้นลงมาให้เจ้านายหนุ่มทั้งสองได้ดู
ถูกแล้วล่ะครับ บุหรี่ยี่ห้อนี้แหละ เสี่ยมาโนดพี่เขยผมสูบเองล่ะครับ ส่วนหมากฝรั่งนั้นน่ะ เป็นยี่ห้อที่พี่เพนซิริชอบเคี้ยวจริงๆ
ถ้าอย่างนั้นยินดีด้วยนะคะ เรามาถูกทางกันแล้วล่ะ พักกินข้าวกันก่อนเถอะ ทั้งหมดนั่งกินข้าวกัน สองพี่น้องรู้สึกดีใจที่พบเบาะแสและร่องรอยของพี่สาว
พรานครับ พรานว่าพวกเขาพักกันที่นี่ประมาณสักกี่วันแล้วล่ะครับ
นี่มันเป็นเพียงต้นทาง ดูๆแล้วก็น่าจะสิบกว่าวันแล้วล่ะค่ะ
ครับ ขอบคุณมากนะครับ
เมื่อกินข้าวกันแล้ว พักผ่อนกันอีกราวครึ่งชั่วโมง ก็เดินทางกันต่อ ทุกคนเดินทางด้วยความหวัง การสังเกตร่องรอยต่างๆ เป็นไปอย่างกระตือรือร้น และระหว่างทางก็เจอกับก้นบุหรี่บ้าง รอยเท้าบ้าง พอช่วงบ่าย อากาศร้อนอบอ้าว อย่างผิดปกติ สำหรับภูมิประเทศอันเป็นป่าสูง นี่ก็ใกล้ค่ำแล้ว เราคงต้องหาทำเลพักกันแล้วล่ะค่ะ เธอบอกกับนายจ้าง ไปอีกราวกิโลเมตรเศษๆ ก็พบกับทำเลที่เหมาะแก่การตั้งแคมป์พัก พรานกล้ากับพรานธรรมออกไปหาไม้ มาไว้สำหรับก่อกองไฟในคืนนี้ เมื่อแรมจันทร์กำหนดจุดแล้ว หลังตรวจหาร่องรอยของสัตว์และแมลงมีพิษ ก่อนที่สองพี่น้องจะช่วยกันกางเต็นท์พัก แต่พรานสาวในใจก็อดที่จะเป็นกังวลไม่ได้ว่าฝนอาจจะตกลงมา หรืออาจจะได้นอนเปียกๆ เมื่อแหงนหน้าขึ้นมองไปยังท้องฟ้า ก็เห็นเมฆดำทะมึน ราวกับเงาปีศาจ มืดดำมาทางทิศตะวันตก สายลมพัดโชยมาอ่อนๆ ก่อนที่จะแรงขึ้นจนเสียงดังอื้ออึงไปหมด เสียงกิ่งไม้หักโผงผาง เมื่อนายจ้างทั้งสองกางเต็นท์ใหญ่เสร็จก็รีบเร่งขนข้าวของเข้าเต็นท์ โชคดีที่ด้านหลังเป็นชะง่อนผาใหญ่ ยื่นออกมา และที่แห่งนี้ยังเจอกองไฟร้างอีกด้วย หินก้อนเส้าและกระป๋องอาหารวางอยู่ไม่ไกล พวกเขาไม่ได้กลบฝัง หรือไม่ก็อาจจะกลบ แต่คงมีตัวอะไรขุดคุ้ยขึ้นมาก็เป็นไปได้ ผ้าใบผืนใหญ่สองผืนถูกนำออกมาขึงเอาไว้กับต้นและคาคบไม้ ส่วนอีกผืนหนึ่งปูใกล้ๆกับเต็นท์พักของเจ้านาย เมื่อก่อกองไฟแล้ว สายฝนก็เริ่มโปรยปลายลงมา ทั้งสามผู้นำทางจึงปรึกษาหารือกัน นะกล้านะธรรม เราจะผัดอยู่เวรยามไหม หรือจะนอนเฝ้าระวังกันเอาล่ะ เธอถามความคิดเห็น นอนไปเลยก็ได้ เราระวังแค่สองข้างกับข้างหน้าเท่านั้นเอง พรานกล้าว่าจนกระทั่งคืนนั้นผ่านไปด้วยดี ก่อนฟ้าสางของวันรุ่งขึ้น ฝนซึ่งตกพรำๆมาก่อนตลอดทั้งคืน ก็หยุดสนิท พวกเขาพยายามหุงหาอาหารด้วยความลำบาก เพราะไม้ฟืนเปียก เมื่อกินเสร็จแล้วจึงได้รีบเก็บเต็นท์และสัมภาระเร่งออกเดินทางตั้งแต่พระอาทิตย์ยังไม่ทันขึ้น ป่าทั้งป่าเปียกโชกและชื้นแฉะ เพราะฝนตกทั่วถึง เหล่าคณะเดินทางข้ามเขาลูกหนึ่งไปสู่อีกลูกหนึ่ง ผ่านลำธารที่เชี่ยวกราด เมื่อผ่านดงสักและป่ายางที่หอมตลบอบอวลไปด้วยกลิ่นกล้วยไม้สีขาว เหลืองและม่วง ต่างห้อยเป็นระยะ ส่งกลิ่นหอมฟุ้ง เสียงไก่ป่าร้องอยู่ตามลาน ระหว่างกอไผ่ ชาวคณะยังคงเดินตามเส้นทางของด่านใหญ่ ซึ่งเปรอะไปด้วยรอยเท้าใหม่ๆ ของสัตว์ต่างๆ ตั้งแต่เก้ง กวาง หมูป่า วัว และกระทิง ขึ้นไปจนถึงช้าง บางครั้งก็ได้ยินเสียงมันหักกิ่งไม้ไผ่โผงผาง อยู่ในที่ไกลๆ บางครั้งก็ได้ยินเสียงร้องมาให้ได้ยิน แต่ก็ไม่มีใครเอาใจใส่ มุ่งหน้าไปที่โป่งน้ำซับ ซึ่งเป็นจุดหมายปลายทางแห่งเดียวที่คาดว่า ชาวคณะของเพนซิริคงจะพักที่นั่น แล้วก็เป็นอย่างที่คิด ร่องรอยของพวกเขายังคงทิ้งเอาไว้ ให้เหล่าผู้ติดตามได้มีความหวัง ค่ำคืนนี้ไม่มีฝนตก ท้องนภามีพระจันทร์ครึ่งเสี้ยว อยู่กลางฟากฟ้า ไอหมอกความเย็นแผ่ปกคลุมลงมา ทำให้มองไปทางไหนก็ได้ไม่เกินวา กองไฟถูกก่อขึ้นสองกอง พรานทั้งสองนอนกันอยู่ข้างๆกองไฟ ด้านหลังเต็นท์ของนายจ้าง ส่วนอีกกองเป็นที่ของแรมจันทร์นอนเฝ้าอยู่ทางด้านหน้าของเต็นท์ ทรายเสกถูกโรยไว้เป็นป้อมปราการ กันสิ่งที่มองไม่เห็น เสียงตุ๊กแกป่าร้องส่งเสียงสะท้อนไปในไพรกว้าง แต่มันร้องได้เพียงสองเสียง เพราะเสียงที่สามทันได้เปล่งออกมาเพียงเล็กน้อย ก็ต้องกลืนกลับลงคอไป พร้อมกับเสียงร้องขับกล่อมไพรของเหล่าแมลงกลางคืน ที่ต่างก็หยุดลงอย่างเฉียบพลัน พรานทั้งสามสัมผัสถึงกลิ่นสาบฉุนและรุนแรงของเจ้าป่า และดูเหมือนมันจะรุนแรงขึ้นทุกที ทั้งสามยังคงนอนนิ่งสนิท แต่ทว่ามือนั้นจับอาวุธประจำกายเอาไว้ หากว่าอคันตุกะผู้มาเยือนนั้นพุ่งมาจู่โจมเมื่อไหร่ มันก็พร้อมที่จะประกาศศักดาอย่างไม่กลัวเกรง บัดนี้ไฟในกองเริ่มอ่อนแสง นับว่าเป็นจังหวะดีที่สัตว์ร้ายจะจู่โจม กลิ่นและตบะของมันนั้นเหมือนจะสะกดทุกสิ่ง แม้สติของพรานทั้งสาม จนรู้สึกเหมือนการหายใจนั้น จะเป็นไปด้วยความยากลำบาก พวกเขาทั้งสามเพ่งสมาธิเพื่อจับทิศทางที่มาของเสียง ว่าจะจู่โจมเข้าทางไหน แต่ก็เป็นไปได้ยากเต็มที เพราะผืนป่าอุ้มความชื้นจากฝนเมื่อคืนก่อน อีกทั้งน้ำค้าง การย่ำเดินจึงไม่เกิดเสียง ความรู้สึกตอนนี้เหมือนตกอยู่ในห้วงฝันร้าย ในที่สุดเสียงกิ่งไม้หักดังเปาะทางฝั่งที่จันแรมนอน หัวของเธอยกชันขึ้นเล็กน้อย ศอกนั้นใช้ค้ำยันกับพื้นในท่าตะแคง ผ่านท้ายปืนประทับเข้าที่ซอกไหล่รอ เมื่อเห็นการเคลื่อนไหวใกล้เข้ามา ก่อนที่มัจจุราชแห่งผืนป่าจะหมอบลงตั้งท่าเตรียมการจู่โจม เสียงกึกก้องกัมปนาทดังขึ้น พร้อมเสียงร้องคำรามของมัน นายทั้งสองผลุนพลันคว้าปืนออกมาจากเต็นท์พร้อมกับสองพรานที่วิ่งเข้ามา แล้วก็ลั่นไกออกไป กระสุนลูกซองของสองพรานพุ่งออกไปคนละนัด และหลายๆนัดจากไรเฟิลของเจ้านาย แต่ให้ตายเถอะ นี่มันเรื่องบ้าอะไรกัน เมื่อจู่ๆเสือใหญ่ที่โดนกระสุนไปหลายนัด หมอโอภาสร้องออกมาด้วยความตกใจ แต่มันกลับลุกยืนขึ้นได้อีกครั้ง โดยที่ไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรเลย เสียงร้องคำรามดังสะท้าน แต่เจ้านายทั้งสองถึงกับผงะถอยออกมาอย่างตกใจ แรมจันทร์ส่งปืนให้พรานกล้า ก่อนที่จะเอาธนูของเธอขึ้นมา หยิบเอาลูกศรแต่ละดอกเป็นหัวเหล็ก แล้วจารด้วยอักขระ เมื่อขึ้นสายแล้วก็ปล่อยออกไป ทุกลำดับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว เสียงวืดพุ่งแหวกอากาศออกไป ก่อนที่จะมีเสียงชึก ไฟฉายที่สองพรานสาดส่องเป้าให้กับเธอนั้น มันสว่างพอที่จะเห็นของเหลวสีแดงพุ่งกระจายออกมาจากบาดแผล ศรนั้นปักเข้าที่ใต้ราวนมซ้าย นายแพทย์หนุ่มมองแล้วกล่าวว่ามันเฉียดหัวใจไปเพียงเล็กน้อยเท่านั้น ศรลูกที่สองถูกดึงออกมา มันคำรามลั่นก่อนที่จะกระโดดหายไป พร้อมกับทิ้งคำอาฆาตไว้ด้วยภาษามนุษย์
ฝากไว้ก่อนเถอะ พวกเจ้าจะไม่มีวันได้ออกจากป่านี้ไปแม้แต่เพียงคนเดียว
พราน นั่นเสียงใคร อย่าบอกนะว่าเสือตัวนั้นน่ะมันพูดได้ แรมจันทร์หันหน้าไปทางผู้ช่วยทั้งสอง ราวกับจะส่งต่อไม้ให้ ให้ทั้งคู่ตอบแทน
มันไม่ใช่เสือธรรมดานะครับนาย นี่เรียกว่าเสือสมิง ผมกับน้องทำใจเชื่อยากเหลือเกินนะครับ ทั้งที่เห็นกับตา ได้ยินกับหูแล้วก็ตาม เพราะคิดมาตลอดว่าเป็นเรื่องเล่าหลอกเด็กเท่านั้น
ฉันใจคอไม่ดีแล้วสินาย มีเสือสมิงออกอาละวาดในเส้นทางเดินที่พวกนายอยู่ก่อนไป และที่สำคัญมันยังไม่เป็นอะไรแบบนี้ด้วย ไม่แน่ว่ามันอาจจะย้อนกลับมาอีก เพราะนิสัยของเสือน่ะ ถ้ามันไม่ตาย เราก็ตาย ลองมันได้ล่าแล้ว มันยากมากที่จะเปลี่ยนความตั้งใจ ถ้าคืนนี้มันมา นายทั้งสองนะปีนขึ้นต้นไม้ให้เร็วที่สุดนะ แล้วอย่ายิงลงมาเด็ดขาด ความโกลาหลวุ่นวายน่ะ จะทำให้ยิงโดนพวกเดียวกันได้ แต่ตอนนี้ยังไม่มีอะไรเข้ามานอนก่อนเลยนะคะ
เราสองคนขอออกมานอนข้างกองไฟด้วยคนได้ไหมครับ
ได้ค่ะ ตามสบายเลย สองพี่น้องเอาอุปกรณ์การนอนที่ไม่มากชิ้นมานอนข้างๆพรานสาว กองไฟถูกใส่ฟืนเข้าไป จนสว่างไสว เสียงไม้แตกปะทุมาให้ได้ยินเป็นระยะระยะ บรรยากาศโดยรอบก็ยังคงสงัดเหมือนเดิม ในสถานการณ์เช่นนี้ไม่สามารถไว้วางใจอะไรได้เลย เวลาผ่านไป บรรยากาศก็ยังคงไม่ปกติ ท่ามกลางอากาศที่หนาวเหน็บ แต่แฝงไปด้วยความอึดอัด สามพรานรับรู้ถึงการจ้องมองของบางสิ่งในความมืด และมันก็คงเป็นอะไรไปไม่ได้ นอกจากเสือสมิงตัวนั้น เวลาค่อยๆดำเนินไปอย่างเชื่องช้า ไม่นานนัก เสียงการเดินของสัตว์สองเท้า เดินใกล้เข้ามา และมาหยุดยืนอยู่นอกเขตอาคม หมอ ตาหมอ ตาเล็ก ช่วยพี่ด้วย ช่วยพี่ด้วย พี่เจ็บเหลือเกิน เจ้านายทั้งสองคนผุดลุกขึ้น ก็เห็นพี่สาว ยืนเอามือกุมต้นแขนที่มีเลือดไหลลงมาจนแขนชุ่มโชก
พี่ พี่สิริ เข้ามาครับ เข้ามา เดี๋ยวผมจะดูแผลให้
หมอภาคภูมิลุกขึ้น พร้อมๆกับคุณภาคที่กำลังจะเดินออกไป อย่าค่ะคุณหมอ นั่นไม่ใช่พี่สาวของคุณ แต่ทั้งสองไม่ฟัง แรมจันไม่รู้จะห้ามยังไง จนวินาทีนั้น เธอจึงคว้าปืนที่อยู่ใกล้ที่สุดยิงออกไปทันที เสียงร้องด้วยความเจ็บปวด พร้อมกับร่างของเพนซิริกระเด็นวืดออกไป ถึงแม้ว่ากระสุนจะไม่สามารถระคายผิวของมัน แต่แรงอัดก็ทำให้มันเจ็บจุกไปไม่น้อย หมอภาคและน้องชายผงะหงาย ก้นจ้ำเบ้าลงไป ก่อนที่จะกระถดถอยกลับเข้ามา กล้ากับทำวิ่งมาแล้วก็ส่งกระสุนออกไปอีกสองนัด กระสุนสองนัดที่ส่งตามไปนั้น เพียงแค่ไล่มันไปเท่านั้น แล้วก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่ทำเอาสองหนุ่มถึงกับตะลึงพูดอะไรไม่ออกไปพักใหญ่ จึงได้เอ่ยออกมาด้วยเสียงตะกุกตะกัก
เสือ เสือสมิงที่เขาว่ามันสามารถจำแลงแปลงกายเป็นคนได้ เป็นใครก็ได้ที่มันอยากจะเป็น
ใช่แล้วค่ะคุณหมอ นี่แหละเสือสมิง
สรุปว่าถ้าไม่มันก็เราใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ ไม่มันก็เรา แล้วเราจะทำยังไงกันดีล่ะครับ หรือว่าต้องใช้ธนูของพรานอย่างเดียว ถึงจะจัดการกับมันได้ พวกเรามีกระสุนอาคมค่ะ ที่ไม่ได้ใส่กระสุนอาคมไว้ เพราะเกรงว่าเกิดมีสัตว์อื่นเข้ามา ที่เป็นสัตว์ธรรมดา หากเราใช้กระสุนอาคมยิงออกไป ก็จะเสียของเปล่าๆ จึงไม่ได้ใส่กระสุนอาคมกันเอาไว้ แต่ไม่เป็นไร พรุ่งนี้เราจะออกติดตามมัน แล้วเราก็จะใส่กระสุนอาคม คืนนี้มันคงไม่มาแล้วล่ะค่ะ ดึกมากแล้ว นอนกันได้เลยนะคะ ถึงพวกเราจะนอนแต่ไม่ต้องห่วงนะคะ ไได้ครับ ทั้งสองคนน่ะ ดื่มน้ำให้มันอุ่นท้องก่อน แล้วค่อยนอนพักนะคะ ไม่นานนักทั้งห้าคนก็หลับไป โดยที่สามพรานนั้นก็หลับแบบวิถีพรานที่ยังคงมีสติเต็มตื่นอยู่ จนกระทั่งเสียงไก่ขันมาทำกับกล้าจึงได้ขอตัวไปหาอาหาร ไม่นานนักเสียงปืนก็ดังขึ้นพร้อมๆกันสองนัด กระสุนนั้นเป็นกระสุนลูกปลายทำให้ไก่ฝูงใหญ่ที่ออกหากินรวมกันเจ็ดแปดตัว ต้องคมกระสุนดิ้นพับๆ เลือดกระจัดกระจาย เพียงครู่เดียวพวกมันก็สงบ ทั้งสองจึงเก็บไก่พวกนั้นมา แต่ที่แคมป์พักเมื่อเสียงปืนดังขึ้น สองพี่น้องก็ผุนผันลุกขึ้นด้วยความตกใจ มันมาอีกแล้วเหรอครับ มือก็ยังคงคว้าปืนขึ้นมา ตวัดปากกระบอกปืนไปมา ไม่ใช่ ไม่ใช่ค่ะนาย ใจเย็นก่อน นั่นเสียงพรานกล้ากับพรานธรรม คงจะยิงไก่ป่าน่ะ เห็นว่าจะออกไปหาอาหาร นี่เช้าแล้วเหรอครับเนี่ย อีกไม่นานก็สว่างแล้วล่ะค่ะ แต่นายทั้งสองนอนต่ออีกนิดได้นะคะ ไม่นานนัก ทั้งสองก็เดินเป่าปากเข้ามา เดี๋ยวเราสองคนจะจัดการปิ้งไก่ให้ ราวชั่วโมง กลิ่นไก่ปิ้งก็หอมฟุ้งตลบอบอวน ไก่ทั้งหมดถูกย่าง เพื่อที่จะนำไปเป็นเสบียง มื้อเที่ยง และอาจจะเลยไปถึงมื้อเย็น เมื่อจัดการกับข้าวมื้อนั้นแล้ว จึงได้ออกเดินทางกันต่อไป อีกเกือบๆจะครึ่งวัน ก็ได้กลิ่นซากเน่าที่เหม็นตลบอบอวน พี่ภาค กลิ่นนั้น นายภาค นายใจเย็นๆไว้ก่อนนะ แต่ทั้งสามรู้ดีแล้วว่า กลิ่นนี้ไม่ใช่กลิ่นสัตว์ แต่เป็นซากของมนุษย์ เพราะมันมีกลิ่นเฉพาะที่พวกตนคุ้นเคย เดี๋ยวนะคะ เรากำลังหาที่มาของกลิ่น หญิงสาวว่าพลาง เงยแขนขึ้นมาปิดจมูก ทางข้างหน้ามีต้นไม้ใหญ่ที่หักโค่นอยู่ แล้วคาดว่าซากมันจะต้องอยู่แถวนั้นแน่ ขณะที่เธอยืนสำรวจกลิ่นอยู่นั้น กลิ่นซากเน่ายังคงตลบอบอวนอยู่ แต่มันปนมาด้วยกลิ่นของเจ้าป่า เธอจึงใช้มือแตะที่ปาก และใช้มือชี้ไปที่หมอกับน้องชาย และชี้ไปที่ต้นไม้ เป็นอันรู้กันว่าให้ทั้งสองทำอะไร เมื่อทั้งสองปีนขึ้นไปได้สูงพอแล้ว สองหนุ่มจึงขยับเข้ามายืนด้านข้าง เยื้องๆออกไปเพียงเล็กน้อย แรมจันทร์จึงดึงลูกศรออกมา ก่อนที่จะขึ้นสายและย่องไปอย่างเงียบกริบ โดยที่มีสองพรานก็ตามไป ส่วนทั้งคู่ใส่กระสุนอาคมไว้รอตามแผนของพรานสาว แต่ไม่รู้เลยว่าไอ้ลายมันกำลังจ้องที่จะจัดการกับเหยื่อ เมื่อมนุษย์ทั้งสามไปในระยะอันตราย เสือร้ายที่หมอบอยู่ก็กระโจนแผ้วขึ้นมาด้วยความเร็ว จันแรมวาดแขนขึ้นอีกเล็กน้อย แล้วก็ปล่อยลูกธนูออกไป มันปักเข้าที่หน้าอกซ้ายอย่างแม่นยำ พร้อมกับเสียงปังปังจากสองพราน ลูกธนูของเธอกับกระสุนลูกซองทั้งสองนัด พุ่งเข้าเจาะยังตำแหน่งหัวใจอย่างไม่ได้นัดหมาย และเบี่ยงตัวหลบออกไป เพื่อหลบมัน เจ้าป่าตัวใหญ่ยาว นอนสำลักเลือดอยู่เพียงครู่ ก็ขาดใจตายทันที สองหนุ่มสลัดเอากระสุนเก่าออก แล้วใส่กระสุนใหม่ เดินเข้าไปตรวจดู ใช้ปากกระบอกปืนเขี่ยๆดูว่ามันตายหรือยัง เพื่อความมั่นใจจึงได้ยิงในระยะเผาขนอีกนัด เปรี้ยง ทุกอย่างเป็นอันเสร็จสิ้น เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะหมอ ลงมาได้แล้ว พอพวกเขาเดินเข้าไปใกล้ ท่อนไม้ใหญ่ที่ล้มอยู่ตรงนั้น สภาพศพเศษซากของมนุษย์สองร่าง ถูกกัดจนเว้าแหว่ง จนแทบจะไม่เหลือเศษเนื้อ แต่สัมภาระและเครื่องแต่งกายนั้นบ่งบอกได้ว่ามันคือพี่สาวและพี่เขยของพวกเขา แล้วพรานล่ะ พรานหายไปไหน แรม เอ็งดูนั่น สองพรานหนุ่มลูกศิษย์พ่อ เอ่ยออกมาพร้อมๆกัน พร้อมกับชี้มือไปที่ซากเสือใหญ่ ที่บัดนี้กลายเป็นพรานคนหนึ่งที่อยู่ในหมู่บ้านถัดจากหมู่บ้านของพวกตน ที่แท้ก็พรานยอดนี่เอง ที่เป็นเสือสมิง โธ่นายทั้งสองคนจ้างสมิงมานำทางเสียแล้ว แล้วเราจะเอายังไงกันต่อดีล่ะครับพราน สองพี่น้องเอ่ยถามขึ้นเกือบจะพร้อมกัน เมื่อไม่สามารถที่จะนำร่างออกไปได้โดยสมบูรณ์ ก็ควรจะทำการเผาและนำเถ้ากระดูกกลับไป แล้วพรานนี่ล่ะครับ เราก็คงต้องปล่อยซากไว้แบบนี้ละค่ะนาย เผื่อคนที่หมู่บ้านของพวกเขาหาจะได้เจอ หลังจากจัดการฌาปนกิจทั้งคู่แล้ว ทั้งหมดจึงพากันเดินทางออกจากป่าด้วยความปลอดภัย